แล้วเครื่องนี้สีขาวจั๊วะเลยฮะ clean clean เลย เครื่องนี้ขาวแบบขาวจริงๆฮะจาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ แล้ววันนี้มาส่วนของ iHAVECPU เครื่องสวยอีกแล้วนะผู้ชมฮะจริง ๆ แล้วผมไม่อยากจะไลฟ์นะ ผมไลฟ์ไปแล้วแต่ผมแบบเอออยากจะปล่อยไปโอ้โหสุดท้ายอะเราต้องเก็บความทรงจำไว้เพราะมันสวยเหลือเกินนะ เครื่องนี้จบไปที่ 141,000 จาก iHAVECPU ครับ แล้วมีทุกวันด้วยฮะผมเองก็พยายามที่จะถ่ายให้ทุกวันแล้วกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเครื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นของคุณกิติพัฒน์นั่นเองนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันธีมไหนโทนไหนเรามาคุยกันครับธีมขาวจุดเด่นของเครื่องนี้ถ้าผมมองผ่านๆผมมองไวๆนะเครื่องนี้สีขาวและตัวเคสเป็นตัวโหดด้วยจาก NZXT ต้องก่อนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเคสจะเป็นทรง cute เหมือนเลียนลี่เหมือนอะไรก็ตาม แต่ว่าเคสตัวนี้จะเป็นเคสตัวท็อปของ NZXT ตอนนี้คือ NZXT H9 ปกติแล้วจะมี H9 Flow H9 แต่ว่าตัวนี้ตัวบนสุดครับ H9 Elite นะครับ H9 Elite จะมีพัดลม FR 120 ทั้งหมด 3 ตัวอยู่ตรงนี้เป็น RGB FR 120 ตัว RGB ริ้วเข้ามาพัดเข้ามาปุ๊บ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 พัดเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ และกระจกเขาค่อนข้างหนานะครับ กระจก tempered glass เขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ด้าน ด้านหน้า 1 ด้านตรงนี้นี่ 1 ด้าน ด้านบน 1 ด้าน คืองาน NZ เนี่ยคงไม่ต้องบอกหรอกครับว่าดีหรือไม่ดีฮะ ถามว่าไม่เคยแย่ดีกว่านะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือสมราคาแล้วตรงนี้จะเป็น tempered glass อีก ด้านหน้า 1 ด้านบน 1 ด้านข้าง 1 ตรงนี้นะครับ นี่คือ NZXT ตัว H9 Elite ตัวท็อปสุดแถมมาทั้งหมด 3 ตรงที่เป็น RGB คราวนี้เราจะพูดถึง System ก่อนละ พอคราวนี้เป็นเคสสีขาวอะไรอย่างนี้หมดละ เราจะพูดถึง CPU แน่นอนนะ CPU จะเป็น i9 13900KF ครับ 24 core 32 thread Turbo 5.8 นะ ตัวนี้เป็นรหัส KF นะ ไม่ใช่ KS มันคือ KF เหมือน 13900K ทุกประการ Gigahertz Core และ Thread Cache ทุกอย่างนั้นเหมือนกันหมด แต่อย่างเดียวคือโดนตัด iGPU ออกเราตัด Intel UHD Graphics 770 ออก แต่ว่าผมบอกว่าไม่ติดครับ แค่ลำพัง 24 core 32 thread เนี่ย ใช้ยังไงให้หมดก่อนใช่ไหมดังนั้นเนี่ย ลูกค้าเลยเลือกเป็น i9 13900KF ครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอ140,000ครับ ได้ตัว Gigabyte GeForce RTX 4090 ตัวนี้เป็น 4090 และเป็นตัว Aero OC RAM 24 GB ด้วยสังเกตตัวการ์ดครับ หนามาก หนามากเทียบกับปากกาผมนี่คือหนาเลยนะ เห็นไหมนี่คือ RTX 4090 ตัว Aero OC RAM 24 GB ครับ จากตัว Gigabyte จริงๆแล้วมันจบแล้วล่ะ 2 อย่างนี้140,000ที่จบละ i9 3900 KF ตัวการ์ดจอเป็นตัว Gigabyte Aero OC GeForce RTX 4090 RAM 24 GB ตรงนี้ และ Mainboard จะเป็นตัว ASRock Z790 Pro RS นี่คือเมนบอร์ดที่เป็นสีเงินจาก Z790 ตัว Pro RS ก็คือจะเป็นตัวที่โอเคใช้ได้ภาคจ่ายไฟ 16 เฟส พอเชื่อมต่อด้านหลังมาครบหมด Gen 2 X2 ทุกอย่าง 2.5 Gigabit LAN Nahimic Audio เรียกได้ว่าระบบเสียงระบบอะไรทุกอย่างมากันเต็ม และไปกันต่อที่ชุดน้ำแล้วก็ Memory ชุดน้ำกับ Memory เนี่ยจะใช้ยี่ห้อเดียวกันคือ Corsair และ Corsair เป็น White Corsair หรือว่า Corsair สีขาวทั้งหมดเลย ชุดน้ำไม่มีจอก็จริง แต่ว่าเป็นตัวที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ Corsair iCUE H150i Elite Capellix XT ซึ่งคำว่า XT เพิ่มขึ้นมาคือว่าตรงเนี้ยเราจะได้ไฟ Capellix มันจะสวยมากนะครับ ไฟมันจะสวยเป็นริ้วอย่างนี้เลย แล้วก็มี texture ที่เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้อย่างนี้ออกมานะครับนี่คือสิ่งที่เข้ามา และด้านบนจะเป็นหม้อน้ำ3ตอน310 มม จาก Corsair ตรงนี้ แล้วพัดลมเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า XT กับไม่ XT มันต่างกันยังไง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้นไปจาก XT เห็นได้ชัดเลยนะ จะมีแค่ 2 อย่าง อันดับแรกคือลายตรงนี้เขาจะมีเพิ่มเข้ามา เพราะปกติ Capellix รุ่นแรกที่ไม่ XT เนี่ยตอนมันไม่มีขายแล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้แทน แล้วก็พัดลมเนี่ยก็จะถูกอัปเกรดให้มันรุ่นดีขึ้น เดิมๆแล้วพัดลมของไม่ XT เนี่ยจะเป็น Corsair ในตระกูล SP 120แต่ว่าตัวนี้พอเปลี่ยนเป็นตัว XT ปุ๊บตัวพัดลมจะเปลี่ยนเป็นตัว AF 120แทน ดังนั้นเนี่ยก็เป็นตัวชุดน้ำที่ตัว top ที่ไม่มีจอนั่นแหละพูดง่ายๆถ้าท็อปกว่านี้จะเป็น Elite LCD อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าลูกค้าไม่เอาตัวมีจอ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบนสุดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ Memory จะเป็นซีรีส์ที่สูงที่สุดของ Corsair คือ Corsair Dominator Platinum ตัว RGB ได้ไฟ Capellix เหมือนกัน มี LED เยอะที่สุด 12 ดวง รองรับการ Overclock ความจุรวมทั้งหมด 32 กิกแน่นอนครับ เป็น RAM DDR5 อยู่แล้ว นี่คือ RAM DDR5 จาก Corsair ครับ 32 กิก bus 5,600 MHz DDR5 ซีรีส์บนสุดครับ Dominator Platinum ตัว RGB เนี่ยทั้งคู่เนี่ยทั้งบล็อกทั้ง RAM เนี่ยเห็นไหมฮะ ได้ไฟ Capellix รุ่นล่างๆเนี่ย10 ดวงมั่ง 6 ดวงมั่ง แต่อันตัวนี้นี่คือเยอะสุดเลย 12 ดวงสำหรับ Corsair Dominator Platinum ตัว RGB เอาสุดเหมือนกันครับ และสังเกตดูว่าเคสตัวนี้มันเป็นทรง cube ใช่ไหมมันเป็นทรง cube ปุ๊บมันเป็นทรงอ้วนนะครับตามหลักแล้วเนี่ยเคสมันจะใหญ่แต่ว่ามันจะไม่สูงนี่คือทรงอ้วนถามว่า power supply อยู่ไหน power supply อยู่ด้านหลังครับทำให้มันแบบสามารถที่จะแบบงอกออกมาจัดสายไฟได้โดยง่าย แล้วก็ทำให้ตรงนี้มีพื้นที่คือไม่รกหูรกตาบ้างเถอะเพราะว่า power supply จะซ่อนอยู่ข้างหลังนะ power supply จะเป็นของ Cooler Master MWE Gold V2 1250 วัตต์ 80 plus Gold ประกัน 10 ปี เหมือนเช่นเคย นี่คือ Cooler Master ครับ และเป็นตัวใหม่รองรับ PCIe 5.0 รองรับ ATX 3.0 ทำให้มันยิงเข้ามาปุ๊บจบตุ่มเหมือนเดิมปกติเลยนะครับ นี่คือ power supply ที่เหลือกินเหลือใช้จาก Cooler Master 1250 วัตต์ 80 plus Gold ในส่วนของ Storage ครับ ลูกค้าเลือกแค่ไม่ใช่แค่หรอก มันเร็วอยู่แล้วก็คือเป็น Storage ที่ดีที่สุดจาก WD Western Digital ครับก็คือ WD Black SN 850X ครับ1 TB ครับ Read Speed นั้นสูงสุดเลย 7,300 เมก SN 770 570 570 อาจจะ WD Blue อาจจะ 3,500 เมก770 อาจจะ 5,000 เมก850 อาจจะ 7,000 เมกแต่ตัวนี้คือบนสุดแล้ว 850X ไม่มีอะไรที่เร็วกว่านี้อีกแล้ว ตัวนี้คือท็อปสุดแล้วดังนั้นเครื่องนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ไร้ที่ติครับ ใครอยากได้ i9 ใครอยากได้แรมแบบพอดีพอดีไม่เยอะไม่น้อยแล้วโทนสีขาว ใครอยากได้เครื่องนี้ 141,000 จาก iHAVECPU ฝากเครื่องนี้ไว้ด้วยครับ ถ้าอยากได้แบบนี้พูดง่ายๆคือเครื่อง10,000ผมก็ทำได้แสนกว่าบาทผมก็ทำได้เรียกได้ว่า iHAVECPU นั้นรับทำทุกงบประมาณนั่นเองนะครับ อยากได้แบบไหนอะไรยังไง ข้อความ Facebook Fanpage iHAVECPU Line ID iHAVECPU ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ